Bangkok Gossip กระซิบ
พลังคลื่นเต่า ว้า เฮ้อเป็นไงล่ะครับอสูรตายไปแล้วอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ผมป๊อปปี้ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบครับพอดีเนี่ยผมกำลังอินกับละครเรื่องนรสิงห์เลยเพราะกำลังเข้มข้นวันนี้ผมก็เลยมีนัดพูดคุยกับพระนางที่โอ้โหเขาปล่อยพลังทีไรเนี่ยทั้งหล่อทั้งสวยอยากรู้ปล่อยพลังแข่งกับผมใครจะชนะพลังคลื่นเต่าเฮ้อ
ถ้าอย่างนั้นเราไปปล่อยพลังพร้อมๆกับเราบรรดานักแสดงจากเรื่องนรสิงห์กันเลย
สวัสดีครับคุณแม็กครับ
สวัสดีครับคุณป๊อปปี้ครับ
โอ้โหเรียกว่านรสิงห์นี่กำลังเข้มข้นเลยตอนนี้อยากรู้ว่าคนดูเนี่ยจะได้ชมอะไรอีกหลังจากนี้ครับพี่แม็ก
อ่ะ ต้องมารอดูว่าความรักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะวุ่นวายแบบไหนรักแบบผิดๆเป็นไงแอคชั่นก็คือยังคงจัดเต็มนะครับแต่ว่ามี mood ในเรื่องของความดราม่าของนรสิงห์เข้ามาผสมเราด้วย
เต็มคาราเบล
แต่ผมอยากขยี้เรื่องของแอคชั่นนิดหนึ่งพี่แม็กอยากรู้ว่าตัวละครของพี่เนี่ยเป็นพระเอกมีท่าประจำตัวไหม
อ่ะฮะ มีมี
ขอทำท่าใส่กล้องหน่อยได้ไหม
มันน่ากลัวนะ
มันน่ากลัวนะ
ยังไงแซะ
คุณทำกับผมดีกว่ามีความผสมแบบมวยจีนนิดนึงมีแบบนี้ดอกบัวแบบนี้
ม้วน
โดนเพลิง
ปึ๊บ
ฟ้าอย่างนี้
อ่า
กรงเล็บเพลิงพิฆาตอสูร
เว้อ เป็นไงผมทำให้
ได้ได้ใช่ใช่
โอ้สุดยอดครับพี่แม็กครับอยากรู้เวลาเราปล่อยพลังเนี่ยตอน
ตัวตึง
อ่ะฮะ
ยังไม่มี ซี จี เนี่ยพี่แม็กคิดอะไรในหัวตอนนั้น
อือฮึ จินตนาการล้วนๆเลยว่ามันคือคือพลังของเรา มันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเรา อย่าคิดว่าเป็นแม็กที่อยากจะมีพลังแล้วปล่อยพลัง คิดในมุมว่าโอเคนี่คือนรสิงห์คือธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้ มีภารกิจในการปกป้องดูแลต่อสู้อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ดังนั้นถ้าเข้าสู่ละครพี่แม็กลองปล่อยพลังแล้วผมเนี่ยสมมติผมเป็นปีศาจร้ายในเรื่องผมจะลองรับแอคพี่แม็กดู
ได้ครับ กรงเล็บเพลิงพิฆาตอสูร
เอ้ยไอ้ที่โกรธจริงปะเนี่ยโอ้ยสุดท้ายนี่เลยในการที่เล่นนรสิงห์เนี่ยมันต้องมีขึ้นสลิงตรงไหนระบมสุดครับพี่
ผมว่า ง่ามหนีบของเราเนี่ยต้องแข็งแรงครับผม
ขอดูส่วนที่ระบมของพี่แม็กหน่อย
เอาเลยเหรอครับเอาเลยเหรอครับ
อ๋อไม่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ขอฝากละครเรื่องนรสิงห์นะครับมันเป็นละครที่เราเอาจินตนาการเรามาเล่นเยอะเนาะได้มีโอกาสได้ย้อนวัยของเรานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์แล้วก็มีมีสาระมากกว่าการที่จะปล่อยพลังชกต่อยตีกันแง่คติในการสอนน้องๆในแต่ละตอนพ่อแม่ก็สามารถพาน้องๆมานั่งดู
อืม ครับ
สอนไปด้วยได้
ไม่ใช่แอคชั่นแฟนตาซีเดียวมีข้อคิดด้วยนะครับผมนี่ขอบคุณมากครับพี่แม็กครับ
ใช่ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ก็มาถึงนางเอกสาวของเราสาวเนิ้งศรัณยาและกับบทบาทที่ได้รับจะเป็นอย่างไรก็ไปฟังกันครับ
เอาละครับตอนนี้อยู่กับนางฟ้ารัศมี
ปฐพีพิโรธปุ้ง
เวลาเราไปถ่ายทำเนี่ยตอนที่ไม่มี ซี จี แล้วเราต้องปล่อยพลังในหัวเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
อ่า ใช่ค่ะ ในหัวเราก็คิดเลยว่าเรามีพลังความทรงจำวัยเด็กโผล่มาที่ตอนเด็กๆเล่นอะไรปุ๊บความทรงจำแบบนั้นกลับมาเลยค่ะ
ยังไงแซะ
แล้วก็คิดเลยว่าเรามีพลัง
การ์ตูนในวัยเด็กของเราคืออะไรครับ
ตอนเด็กดูไซอิ๋วอะค่ะกระบองทอง
มีไหม ตอนที่เรามีพลังเนี่ยเราก็ต้องมีการปล่อยออกไปลองเล่นกับผมดูได้ไหมสามสองหนึ่งมา
แกปฐพีพิโรธ
Feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีมากค่ะ ได้รับ feedback จากทาง ไอ จี มากกว่า ก็จะมีคนทักมา
อืม
เฮ้ย วันนี้เจอเด็กน้อยปล่อยท่าปฐพีพิโรธด้วย พวกแฟนคลับก็จะมาเล่าให้ฟัง
ใจเลย มีหลาย ๆ ซีน คุณนี่ขึ้นสลิงบ่อยมาก
มันมีซีนอะขึ้นเยอะแต่ว่ารวบเป็นสองวันค่ะอัดทีเดียว
เลย พอขึ้นสลิงบ่อย ๆ เนี่ย มีกลัวความสูง มีแบบสูงมาก ๆ อะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆเราเป็นคนกลัวความสูง แต่พอได้ขึ้นจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แบบสูงขนาดนั้นค่ะ สนุกมากตอนขึ้นสลิงชอบ ก็ฝากละครนรสิงห์ด้วยนะคะ เดินทางมาใกล้ถึงตอนจบแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอน ตอนจบก็จะมีเฉลยปมต่างๆ ให้ได้ดูกันค่ะ
ปล่อยพลังอีกสักรอบ
ปฐพีพิโรธ
Bangkok Gossip กระซิบ